สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าวติดตามสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ล่าสุดนะครับซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนของการเยียวยาฟื้นฟูแล้วก็ช่วยเหลือซับน้ำตาพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนให้ดีที่สุดนะครับและวันนี้ยุคลชนข่าวจะเป็นปากเป็นเสียงเรียกร้องไปถึงรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือพวกท่านให้ได้ดีที่สุดนะครับเพราะณขณะนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าขนาดคุณชาดาไทยเศรษฐ์ซึ่งเป็นนักการเมืองอยู่ในซีกของพรรครัฐบาลภูมิใจไทยแล้วก็นั่งอยู่ในโต๊ะที่ประชุมพูดออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะที่หาดใหญ่สงขลาไม่ต่างอะไรไปจากรัฐล้มเหลวเลยนะครับแล้วก็เป็นการพูดต่อหน้าต่อตานายกรัฐมนตรีอนุทินนะครับและวันนี้มันล้มเหลวอย่างหนักเลยนะครับโดยเฉพาะการบริหารงานช่วยเหลือดูแลประชาชนภายหลังจากที่น้ำลดนะครับ ตอนนี้ทุกคนพูดถึงคำนี้อีกแล้วครับมันคือการขับเคลื่อนด้วยการด่านะครับด่าไปแก้ไปเปลี่ยนไปมันต้องไฟลนก้นมันต้องมีการจี้กันสักหน่อยแล้ววันนี้ก็จี้ก็ขยี้กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับทั้งเรื่องของการยื่นเรื่องเยียวยาแล้วก็การจ่ายเงินเยียวยานะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับคำสั่งเนี่ยของรัฐบาลหรือของนายกรัฐมนตรีซึ่งปกติแล้วจะมี สโลแกนบอกว่าสั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีสั่งตั้งแต่2วันที่แล้วให้ลดขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนี้ยังไม่เสร็จเลยครับมันไม่ใช่สั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานละครับวันนี้เกิดความโกลาหลอีกแล้วที่เทศบาลนครหาดใหญ่ครับไหนอะชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาผมดูนี่ก่อนเลยละกันไหนๆก็มาเรื่องนี้ละเดี๋ยวจะมีเรื่องของผู้เสียชีวิตนะสรุปแล้วตายแค่หลักร้อยหมายถึงว่าร้อยกว่าหรือยังเป็นพันเพราะว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ก็ค้างคาใจกันอยู่และเมื่อสักครู่ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติจ่ายค่าปลงศพให้กับผู้เสียชีวิตเฉพาะจังหวัดสงขลานะครับ2 ล้านเอ้าเปลี่ยนอีกแล้วเหรอไหนก่อนหน้านี้เข้าใจว่าจะจ่ายให้กับผู้เสียชีวิต ทั้งที่อยู่ในจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดอื่นๆอย่างเท่าเทียม แล้วทำไมเมื่อกี้นี้เอง ถึงบอกว่าเฉพาะเจาะจงเฉพาะที่สงขลาแล้วมีเหตุผลอะไรถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวไล่ทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับมาดูเรื่องของคำสั่งลดขั้นตอน การดำเนินการจ่ายเงินเยียวยา 9,000 บาทต่อครอบครัวให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนก่อนคุณผู้ชมเมื่อคืนเนี่ยคุณผู้ชมหลังจากนายกรัฐมนตรีสั่งเมื่อวานเสร็จวันนี้มันไม่ได้แล้วครับนะมีเอกสารด่วนจากอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นคุณธีรุต ไปถึง9ผู้ว่าราชการจังหวัดทางภาคใต้นะครับบอกว่าไม่ต้องเอาสำเนาเอกสารอะไรทั้งนั้น ให้เอาแต่เลขประจำตัวประชาชนแล้วก็เลขบัญชีพร้อมเพย์โอนเงินในการยื่นเรื่องไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่าไปยื่นที่สำนักงานเทศบาลก็ตามแต่สรุปก็คือออกเอกสารมาแล้วทุกคนก็บอกว่า โอเคนะมันพูดลอยๆไม่ได้มันต้องมีเอกสารยืนยัน ก็เข้าใจว่าไม่ต้องมีเอกสารไม่ต้องมีสำเนาเพราะเอาแค่บ้านน้ำท่วมเนี่ยทำความสะอาดบ้านแก้ไขปัญหาต่างๆก็ยากอยู่แล้วยังจะมาเอาเอกสารอีกเหรอปรากฏว่าเช้าวันนี้มีประชาชนเดินทางไปรอที่หน้าเทศบาลนครหาดใหญ่ ตั้งแต่ 7:30 น. 7 โมงเช้าเจ้าหน้าที่ยังไม่มานะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลน่าจะเข้างานประมาณ 8 โมงก็ทำให้ประชาชนเนี่ยโอ้โหแถวยาวเหยียดต้องจัดคิวกันเองอะ คิดเอาเองแล้วกันนะ เทศบาลนครหาดใหญ่นี่หลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะนายกแป้นนี่หลายรอบแล้วนะ คือตอนแรกบอกน้ำมันมาเยอะเกิดการผิดพลาดเรื่องคลิปเอาอยู่ วันนี้ที่รู้ทั้งรู้ว่าประชาชนจะไป ยื่นเรื่องเพื่อรับเงินเยียวยา คุณยังจะเข้างานตรงเวลาอยู่เหรอครับ อันนี้คือนายกไม่มีวิสัยทัศน์เลย มันรู้อยู่แล้วว่ายังไงประชาชนมาแต่เช้าตรู่แน่นอน มันต้องเกิดการเตรียมความพร้อม ไม่ใช่ว่าเข้างานตอนไหนก็เริ่มงานตอนนั้นน่ะโอ้โหมันจะระบบราชการเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยประชาชนมาตอนเช้า ดีนะครับไม่เอารองเท้าเนี่ยมาวางคิวมาวางเรียงคิวเป็นไทยสไตล์แต่ประชาชนนี่เดือดร้อนจริงๆและสุดท้ายการมาในวันนี้ของประชาชนเจ้าหน้าที่หน้างานไม่รู้ว่าได้รับคำสั่งมาแบบไหนยืนยันกับชาวบ้านว่าต้องใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านโดยอ้างว่านายสั่งครับ นายไหนอ่ะเอานายกอนุทินสั่งลดขั้นตอนอธิบดีส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแจ้งไปยังผู้ว่า9จังหวัดแล้ว แล้วมันจะมีนายไหนใหญ่กว่านี้อีกชาวบ้านก็สับสนโกลาหลด่ากันไปด่ากันมากับเจ้าหน้าที่เละเทะไปหมด นี่คือการบริหารจัดการแล้ว คนในโซเชียลมีเดียสื่อมวลชนก็ช่วยกันตำหนิการทำงานของเทศบาลอีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่าน อย่างคุณจีรศักดิ์อายุ 66 ปี บอกว่าผมก็มายื่นเรื่องเพื่อขอรับเงินเยียวยาเพราะพยายามกรอกข้อมูลในออนไลน์แล้วแต่มันลงไม่ได้เน็ตมันล่ม พอมาถึงเจ้าหน้าที่กลับบอกว่าเอ้าต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนอย่างนั้นไม่รับนายสั่งมาเอ้า ก็เมื่อคืนมีเอกสารด่วนส่งถึงผู้ว่า9จังหวัดบอกไม่ต้องใช้ นายกรัฐมนตรีก็บอกไม่ต้องใช้แต่เจ้าหน้าที่เทศบาลบอกว่าต้องใช้ แล้วแบบนี้หมายความว่าอย่างไร คุณลุงจิรศักดิ์ก็เลยอัดอั้นแล้วก็อึดอัดบอกว่าทำไมต้องทำให้มันเป็นเรื่องยาก แล้วก็ยังกดดันชาวบ้านอีกนะบอกว่านอกเหนือจากจะต้องไปเอาสำเนาเอกสาร A4 บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านมาแล้วเนี่ย มีเวลาให้พวกคุณเนี่ยลงทะเบียนจนถึงวันที่5 ธันวาคมแล้วอันนี้ใครเป็นคนคิด ทำไมมาเร่งรัดทำไมมากดดันทำไมมาเร่งรีบกับชาวบ้านที่แทบจะหมดเนื้อหมดตัวแบบนี้ ก็เลยรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากนี่คือความล้มเหลวอย่างมหันต์เลยครับลองฟังดูฮะ
แย่มาก ถ้าคุณฉลาดหน่อยนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านไม่ได้ถ่ายมา แต่บัตรประชาชนมีสำเนาบ้านตัวจริงมี คุณวางปั๊บแล้วคุณถ่ายเลยกล้องมันเก็บได้เป็นแสนแสนรูปถูกไหมแล้วมันจะเร็ว คุณโง่ทำไมอ่ะ นี่คือความละครับ ผมขอพูดตรงๆ คุณบอกว่าต้องภายใน3 วัน ผมเห็นทางข่าวบอกว่าไม่ต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้าน ใช่ไหมเราก็สบายใจเอาแต่ตัวจริงมาอย่างเดียว แล้วคุณมาถึงบอกต้องเอาทุกอย่างตามนายสั่ง มันห่วยแตกครับ โอ้โหแล้วผมจะไปถ่ายที่ไหน คุณยังถ่ายยังเจือจางเลย ผมบอกตรงๆครับ นี่คือความล้มเหลวอย่างมหันต์เลย ผมอยู่ดีแลน้ำท่วมนะ มีเจ็ตสกีของเอกชนครั้งเดียวครับที่มาแจกขนาดอยู่ในเมืองใกล้เมืองนับภาษาอะไรครับ นี่คือความล้มเหลว แล้วมาบอกอีกว่าภายใน3 วัน มันทำให้คนตกตะลึงครับ แค่บ้านยังไม่เก็บกวาดเลย ผม ผิดหวังขอบอกตรงผิดหวัง
คือมันเละเทะจริงๆนะครับไปออกเงื่อนไขรายละเอียดสับสนเร่งรัดบีบคั้น พ่อแม่พี่น้องประชาชนในยามนี้เนี่ยนะครับใช้อะไรคิดครับชาวบ้านอีกคนหนึ่งบอกนะครับว่าอยู่ในสถานะผู้เช่าหมายถึงว่าไม่มีบ้านเป็นของตนเองต้องเช่าห้องหออยู่ เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องให้เจ้าของห้องเจ้าของบ้านมาเซ็นรับรองด้วยเธอบอกว่า เจ้าของห้องของเธอเนี่ยอยู่กรุงเทพ หมายความว่าจะต้องให้เขาบินกลับมาเพื่อเซ็นเอกสารรับเงิน 9,000 ใช่ไหม หรือจะให้ผู้ประสบภัยต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินหลายพันบาทไปกลับเป็นหมื่นนะครับเพื่อเอาลายเซ็นใช่ไหม โอ้คุณผู้ชมมันแย่มากครับมันแย่จริงๆแล้วสุดท้ายตั้งแต่ช่วงเช้า 7 โมงเช้ามาจนถึงสักประมาณช่วงบ่ายๆนี่ไงครับเขาถึงเรียกว่าเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยพลังการด่าของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับด่ารอบเดียวไม่ได้นะครับมันต้องด่าทั้งวี่ทั้งวันต้องตามด่าให้แล้วเสร็จด้วยเพราะขนาดคำสั่งออกมาแล้วเนี่ยยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนสั่งอย่างทำอย่างพูดอย่างทำอย่างเหมือนดีแต่สั่งแต่ทำไม่ได้อะคุณผู้ชมครับ เห็นไหม ท้ายที่สุดล่าสุดเลยอะคุณผู้ชมคุณณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่หรือว่านายกแป้นเอาอยู่เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับบอกว่าอ่ะไหนๆก็โดนด่าละก็เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยการด่าที่บอกว่าจะรับเรื่อง3 วันเนี่ยก็ขยายไปเป็นเบื้องต้นอย่างน้อยนะครับจนถึงสิ้นเดือนละ จนถึงสิ้นเดือนแต่รับปากว่าจะไม่ให้มีใครตกค้างอย่างแน่นอนนะฮะจนถึงสิ้นเดือนเอ้า ก็แล้วทำไมไม่ทำให้มาถึงสิ้นเดือนตั้งแต่แรก แล้วไปเร่งรัดประชาชนก็แตกตื่นกันสิครับบอกว่าให้แล้วเสร็จภายใน3วันนะภายในวันที่5นะประชาชนก็แตกตื่นโกลาหล แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยการด่าอีกแล้วเพราะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่มาทำงานต้อนรับชาวบ้านเนี่ย8 โมงกว่า แต่ชาวบ้านมา7 โมงครึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยสั่งว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปให้เจ้าหน้าที่มาทำงานตั้งแต่7 โมงครึ่ง ถ้าไม่มาตนเองจะตั้งคณะกรรมการสอบ ส่วนสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านไม่ต้องใช้แล้ว ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็พอและสามารถยื่นเรื่องผ่านทางออนไลน์ได้หรือจะมาที่สำนักงานของเทศบาลก็ได้ เห็นไหมฮะพอด่าแกก็เปลี่ยนอีกแล้ว นะครับอ่ะลองฟังดู
พรุ่งนี้7:30ท่าน อธิบดีท้องถิ่นมาประกาศแล้วนะครับ รับยาวถึงสิ้นเดือนนะครับ เริ่ม7:30ถึง6 โมงเย็นครับ
นายกคะเห็นเมื่อเช้าเนี่ยระบบมันก็ยังไม่ค่อยเป็นระบบตรงนี้เราสั่งการยังไงบ้าง
มัน คลื่นมันมีปัญหาอยู่
ไม่ใช่หมายถึงว่าระบบการจัดการ
นะครับ ก็วันนี้เราพยายามปรับเต็มที่เลยนะครับพรุ่งนี้7:30ครับพร้อมถ้าไม่มาผมตั้งกรรมการสอบเลยครับ
นี่คุณผู้ชมครับ คือตอนน้ำท่วมอันนั้นก็ว่าประเมินสถานการณ์ผิดการช่วยเหลือก็ว่าแย่แต่ก็ยังมีข้ออ้างว่าน้ำมันแรงจริงๆเป็นประวัติการเอาไม่อยู่ตอนแรกบอกว่าเอาอยู่ ตอนนี้เรื่องของการ รับเรื่องเยียวยาก็มั่ว เละตุ้มเป๊ะไปหมดคุณผู้ชม ก็เลยสอดคล้องกันเลยครับกับคุณชาดาไทยเศรษฐ์มีการเผยแพร่คลิปลักษณะเหมือนกับเป็นการแอบถ่ายแต่เป็นการแอบถ่ายอย่างตั้งใจหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้แน่ใจเพราะสมัยนี้มันก็ ดูยากอะว่ากันง่ายๆนายกอนุทินก็นั่งสสก็นั่งนักการเมืองข้าราชการระดับสูงนั่งฟังแกบ่นเอ้ยนั่งฟังแกจริงๆแกก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะฮะแต่แกซัดเอาซัดเอาเลยนะครับกลางวงที่ประชุมบอกว่าเป็นรัฐล้มเหลวแล้วก็บอกไปกับนายกแป้น ว่าทำให้จบนะแล้วก็ลาออกไปเลยและมันต้องมีคนลาออกตามนายกแป้นไปด้วยนะครับ ก็ยังงงอยู่ว่าคุณชาดาเนี่ยตำแหน่งอะไรนะครับไปนั่งหัวโต๊ะ เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็นั่งอยู่ด้วยนะครับนั่นน่ะลองฟังดูครับ
วันนี้คุณจะแก้ปัญหาในโลกยุคใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนวันนี้ถุงยังชีพไม่ต้องแจกครับวันนี้ต้องการที่นอนเสื้อผ้า นะครับบางคนเจอผมนี่น้ำตาไหลแบบผมคือผมแล้วคนใต้นี่สุดยอด ตี 3ผมแช่น้ำอยู่เขาโอ้โห จะลงมาหาให้ได้ผมบอกไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นแหละสู้ๆนะ นี่คือสิ่งที่สำคัญเมื่อกี้ผมบอกท่านนายกแป้นผมบอกทำให้จบทำให้เจ็บแล้วลาออกเลยขอโทษประชาชนแล้วลาออกไป นะครับแล้วมีคนที่ต้องลาออกตามผู้ว่าไปด้วยตามนายกแป้นไปด้วย วันนี้คุณไม่มีจิตวิญญาณครับ ศูนย์ดูแลโอเคนั่นศูนย์แต่คนที่อยู่ในบ้าน ประกาศ 100% วันนี้เขาอยู่หลังคาแล้ว ประกาศทำไม ผมถามว่าแล้วไม่มีพยายามความพยายามที่จะเข้าไปช่วย มันถือว่ารัฐล้มเหลวครับกลไกของรัฐล้มเหลวหมดเลย งานนี้นะครับหัวหน้าถ้าปีหน้าท่วมอีกพวกคุณจะทำไง ถ้าปีหน้าเป็นอย่างนี้อีกจะทำยังไงสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้ยกห้าเนี่ยต้องทำความสะอาดเมืองให้ก่อน
นี่นะครับพอคุณชาดาบอกว่านายกแป้นเนี่ยนะทำงานรับผิดชอบขอโทษประชาชนค่อยลาออก ผู้สื่อข่าวก็ไปถามนายณรงค์พรหรือว่านายกแป้นว่าจะลาออกไหมเนี่ยท่านชาดาพูดขนาดนี้ก็บอกว่าก็ต้องอดทนนะเพราะเราทำงานผิดพลาดไปยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่เฉพาะในเรื่องของการฟื้นฟูเทศบาลนครหาดใหญ่ฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ให้กลับมาสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุดส่วนอนาคตทางการเมืองหลังจากนี้ค่อยว่ากันนะครับคุณผู้ชมครับเอาตัวนี้ให้ชัดเจนนะคุณชาดาบอกรัฐล้มเหลวใช่ไหม อันนี้คือเทศบาลล้มเหลวใช่ไหมเทศบาลนครหาดใหญ่เพราะไล่นายกแป้นลาออกคนเดียว แล้วผู้ว่า แล้วนายอำเภอซึ่งอันนั้นก็ถูกย้ายไปแล้วนะครับ แล้วก็ถูกให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนด้วย แล้วระดับรัฐมนตรีระดับนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบไหมคำว่ารัฐล้มเหลว คุณผู้ชมมาดูนี่ฮะ อันนี้คือล่าสุดเลยพี่น้องชาวภาคใต้9จังหวัดท่านฟังยุคลชนข่าวดีๆนะครับเป็นมติจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีผมถึงบอกไงครับว่า ตอนนี้มันเป็นไปเหมือนกันหมดก็คือขับเคลื่อนด้วยการ ขับเคลื่อนด้วยแรงด่าไม่มีจริงหรอกครับสั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานเนี่ยอันนั้นมัน ก็พูดเอาแบบอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าสั่งวันนี้ 2-3 วันแล้วหน้างานก็ยังไม่เสร็จแล้วก็บอกว่าเป็นรัฐล้มเหลว จำได้ไหมครับตั้งแต่เกิดเรื่องแรกๆเนี่ย มันมีการให้ข่าวบอกว่าสำหรับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วม รัฐจะเยียวยาค่าปลงศพให้ศพแล้วแหละคุณผู้ชม2 ล้านใช่ไหม เข้าใจว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้2 ล้านมาโดยตลอด แต่วันนี้พอเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มันมีคำว่าแต่ขึ้นมาไงครับหมายความว่าทุกศพไม่จ่าย2 ล้านเหมือนกันนะครับเอาละสิคุณผู้ชมเฮ้ยแล้วมันต้องศพแบบไหนอีกอะคุณผู้ชม เห็นไหม คือมันดูกลับตาลปัตรพลิกไปพลิกมา ชาวบ้านที่เขาสูญเสียคนในครอบครัวเนี่ยผมว่าก็ สุดๆแล้วนะ ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ออกมาแถลงนะครับว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบหลักเกณฑ์การจ่ายค่าปรงศพ ให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในจังหวัดสงขลานักข่าวฟังเอ๊ะทันทีเลยฮะ หมายถึงเฉพาะคนที่เสียชีวิตในจังหวัดสงขลาใช่ไหม ที่จะจ่ายแบบนี้ โดยจะใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 เป็นงบกลางรายจ่ายสำรองภัยฉุกเฉินอันนั้นก็ว่าไป โดย2 ล้านจะแบ่งเป็น1 ล้านจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัย และสำนักน้ำตรีอีก1 ล้านจากงบกลาง โดยบอกว่าเป็นการจ่ายในพื้นที่ที่ประกาศใช้พรกฉุกเฉินเท่านั้น ก็แน่นอนแหละครับ ก็ประกาศเฉพาะสงขลาไง เอ้า หมายความว่าอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนักข่าวก็ถามให้เลยนะครับว่าแล้วจังหวัดอื่นล่ะคะล่ะครับ โฆษกบอกว่าที่ประชุมครม.ยังไม่ได้พิจารณา คือพิจารณาแต่เท่านี้ ถ้าพูดออกมาแบบนี้เดี๋ยวก็ต้องขับเคลื่อนด้วยการด่าอีกแล้ว คอยดูสิ เดี๋ยวจะต้องมีคนออกมาด่า ว่าเอาแล้วทำไมโทษนะครับคนเสียชีวิตที่นครศรีธรรมราชเป็นไง คนเสียชีวิตที่สตูลเป็นไง คนเสียชีวิตที่ยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็อีกหลายจังหวัดเป็นไง ผมเริ่มเห็นคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าแล้วเขาไม่ใช่คนเหรอครับ อ้าว คือตอนแรกก็เข้าใจอย่างหนึ่งพอมาวันนี้เข้าสู่ที่ประชุมก็ออกมาอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเป็นการขับเคลื่อนด้วยการด่าอีกระลอกหรือไม่นะครับนอกจากนั้นครม.ยังมีมติสนับสนุนงบกลาง ให้อบจ.สงขลาวงเงิน530ล้านบาทเพื่อใช้ในการฟื้นฟูชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ อันนี้ก็เรื่องใหญ่นะ อันนี้ก็เรื่องใหญ่ ในขณะเดียวกันนะครับการจ่ายเงินเยียวยาตอนนี้ทยอยจ่ายวันนี้ทราบข่าวนะครับว่าที่ปัตตานีจ่ายเงิน 9,000 บาทให้กับ 13,236 ครัวเรือนแล้วนะครับนะอันนี้ได้รับแจ้งมาชาวบ้านเมื่อวานนี้ก็สตูลใช่ไหมครับ เอาว่าสรุปโดยปภ.นะครับตอนนี้เนี่ย โอนตั้งแต่วันที่1แล้วก็วันนี้วันที่2 2วัน โอนไปแล้ว 97,466 ครัวเรือนนะครับ โดยที่สงขลาเนี่ย 70,331 ครัวเรือน หาดใหญ่ยังจ่ายได้แค่ 1,378 ครัวเรือนนะครับโอ้ 1,378 ครัวเรือนได้เร็วมากนะครับเนี่ย ในขณะที่ชาวบ้านอีกเป็นจำนวนมากเนี่ยเพิ่งไปยื่นเรื่องวันนี้แต่ปรากฏว่ามีคนได้ไป 1,378 ครัวเรือนนะ ก็ดีใจด้วยนะครับที่ได้เร็วแต่ก็น่าจะบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนอื่นๆหน่อยว่าทำยังไงถึงได้เร็วแบบนั้นเพราะว่าวันนี้ชาวบ้านไปยื่นเรื่องที่เทศบาลหาดใหญ่เนี่ยนะครับยังจะขอสำเนายังจะขอนู่นนี่นั่นอยู่เลยก็เป็นตัวเลขที่ปภ.แถลงแล้วผมก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันแปลกดีนะ ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตหลังจากนี้ฟังไปก็จะรู้สึกเจ็บปวดนะ เพราะว่าการจ่ายค่าปลงศพเนี่ย ถ้าเสียชีวิตนอกสงขลาไม่ได้นะครับ เอายึดตามมติครม.ตอนนี้ เพราะล่าสุดนายแพทย์ศักดาเอาภาสรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันตัวเลขณ 4 โมงเย็นของวันที่ 1 ธันวาคมนะครับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็คือที่สงขลานั่นแหละมีจำนวนผู้เสียชีวิต140 รายนะครับ140 ราย ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่สวนทางกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบตร.บอกว่ามีเป็นพันคนนะครับ รองปลัดก็บอกว่าผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่มาโดยตลอดนะและกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ประมาทในการเตรียมการมีตู้คอนเทนเนอร์7ตู้เพราะไม่ทราบสถานการณ์ว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งไม่ได้อยากให้มีผู้เสียชีวิตเยอะ ก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปทำความสะอาดหากจะพบศพเพิ่มก็คงเพิ่มไม่มากอาจจะพบเล็กน้อยในจุดที่เข้าไม่ถึงแต่พบจำนวนมากอย่างที่เป็นข่าวเป็นพันเนี่ยอันนี้ส่วนบิ๊กโจ๊กแหละบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ขณะที่บิ๊กโจ๊กเองก็ไม่ยอมนะครับ บอกเลยนะครับว่าถ้าปลัดกระทรวงสาธารณสุขจะให้ผมไปนับจำนวนร่างกี่โมงให้แจ้งมาที่เบอร์โทรได้เลยเพราะจะเข้าหาดใหญ่ ผมจะได้นับจำนวนร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็ช่วยแถลงว่าผมพูดนี่มันผิดท่านพูดจริงหมดแต่ถ้าท่านทำไม่ได้อย่างที่ท้าทายวันนี้ประชาชนเขาไม่เชื่อข้อมูลของรัฐผมจะช่วยท่านทำความจริงให้ปรากฏ และตัวเลขต่างๆจะได้มีความชัดเจนโดยยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับไม่ได้ทำลายใครแต่ผมมีข้อมูลที่ต้องช่วยคนหาดใหญ่ให้ได้รับการปกป้องสิทธิ์แค่นั้นครับ นี่คุณผู้ชมครับ สรุปก็ยังเป็นเรื่องที่ประชาชนยังคงเฝ้าติดตามนะครับว่า140หรือว่า 1,000 ศพ กันแน่นะครับและเชื่อว่าหลังจากนี้สถานการณ์ที่หาดใหญ่หรือว่าจังหวัดอื่นๆทางภาคใต้นะครับก็ยังคงต้องขับเคลื่อน ด้วยการด่าต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าการขับเคลื่อนด้วยการด่าจริงๆมันเป็นการกระตุ้นหน่วยงานภาครัฐให้ทำงานให้ดีที่สุดทุ่มเทช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในยามวิกฤตและยุคลชนข่าวกับทางเนชั่นทีวีนะครับก็จะเป็นกระบอกเสียงเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวนะครับ